สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะกล่าวเรื่องของสายฟรีที่จะหา Grand นะครับ Grand เจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่อื่นเขาอาจจะเรียกว่า rune หรือสัญลักษณ์นะครับ อันนี้เขาเรียก Grand นะครับ C O R D C O R E น่าจะใช่นะครับ การหา Grand อันนี้เบื้องต้นนะครับ วิธีหาที่ผมได้เยอะที่สุดก็คือ มาที่หมวดนี้มาที่หมวดนี้นะครับ หมวดอื่นเนี่ยอาจจะมีบ้างแต่หมวดนี้เนี่ยได้เยอะที่สุดแล้ว แต่ว่ามันก็จะเป็น Grand ที่อยู่ในขั้น ต่ำๆถึงขั้นกลางนะครับ เราก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแต้มนี้มันก็จะค่อนข้างจะได้เยอะ แล้วก็การแข่งขันเนี่ยก็จะมีแข่งขันเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าไปหลังๆแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยชนะสักเท่าไหร่นะครับรางวัลก็น้อยลง แต่ว่ารางวัลของแกนเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่า Grand เนี่ยมันได้จากการแข่งขัน จะแพ้จะชนะมันก็จะสุ่มได้นะครับ จะสู้ให้ดูสักรอบนะครับ นี่ผม auto นะ โอเคนะครับ เห็นครับ พอจบแล้วเนี่ยมันจะได้ของรางวัลก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นแต้มนะครับ แล้วก็เป็น item สองอัน อันหลังนี่ครับคือกล่อง Grand วันนี้มีหนึ่งกล่องนะครับ เวลาเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะสุ่มได้ Grand มาหนึ่ง Grand นะครับ นี่ผมเหลือเจ็ดสิบเดี๋ยวผมจะสุ่ม Grand ให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้ประมาณไหน พอกด auto ไปเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วนะครับ แต่มันจะได้ทุก turn บางตาก็ได้สองกล่อง บางตาก็ได้สามกล่องนะครับ แต่ได้ทุกตานะครับ แล้วแต้มที่เอามาลุยเนี่ยก็หาไม่ยากเกินไป หมายถึงว่ามันมันฟื้นไม่ยากไม่ใช่หาไม่ยากฟื้นไม่ยากนะครับ วันหนึ่งก็หาได้ รอได้ คิดว่า Grand มันพอนะ คนที่ต้องการ Grand เยอะเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าหนึ่งทำ quest หรือไม่ก็เอาไปอยากจะได้ Grand ที่มัน อันนี้ได้มาสี่นะครับ อยากจะได้ Grand ที่มันเยอะๆเพื่อที่จะรวม Grand เพราะว่า Grand ขั้นต่ำเนี่ยห้า Grand นะครับห้า Grand หนึ่ง Grand เป็นตัวตั้งว่าจะเอาไปรวมอีกสี่ Grand เป็นตัวเสริม รวมกันเป็นห้า Grand สามารถอัปเกรดเป็นขั้นใหม่ได้นะครับ มันจะมีขั้นสีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีแดงนะครับ แล้วก็สีทอง มันจะอัพขั้นไปเรื่อยๆ ทุกขั้นเนี่ยต้องใช้อย่างน้อยห้า Grand นะครับ และประเภทเดียวกัน ประเภทเดียวกันหมายถึงว่า Grand เนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และห้าเหลี่ยมนะครับ ประเภทเดียวกันก็คือเป็นเหลี่ยมเท่ากันนะครับสำหรับชนิดแกนเนี่ยไม่เกี่ยวใช้ได้หมดขอให้อยู่มันให้มันอยู่ในขั้นเดียวกันเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นสายฟรีนะครับ ส่วนทางอื่นเนี่ยรู้สึกมันต้องแบบว่าต้องเสียเงิน อันนี้ผมไม่กล่าวถึงนะ อันนี้กล่าวถึงสายฟรีที่จะหา Grand นะครับ ก็เนี่ย มาที่การแข่งขันเนี่ยนะครับ แล้วก็ทุกการแข่งขันได้นะครับ ถ้าสุ่มนะครับ แกนหนึ่งสองแกนสามแกนสี่แกนแล้วแต่โดย basic เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม แกนนะครับ ซึ่ง ถ้าเราสะสมวันหนึ่งเนี่ยแล้วเรามาแข่งเนี่ยมันก็ได้เยอะอยู่นะ อันนี้จบการแข่งขันละจบลีก จบลีกเนี่ยมันจะได้กล่องนะครับ ถ้าตัวละครในนักกีฬาของเราในทีม <coughs> มีความสามารถมี อ่าเขาเรียกอะไรมีสถิติดีมันก็จะได้กล่องครับ อันนี้มาช่วงหลังๆนะผมไม่ค่อยเก่งแล้วก็เลยไม่สำเร็จ ในกีฬานี้มันจะมีตัวรางวัลด้วยนะครับ มันจะได้รางวัล ที่เป็นมินิเกม ซึ่งผมไม่เข้าใจในระบบของมินิเกมสักเท่าไหร่ แต่ที่ผมเคยเล่นเนี่ยมันจะมีสองแบบจับเวลา คือมันจะมีเวลาสิบวิลดลงมาจนถึงห้าวิให้เพื่อนกดให้ทันตรงช่วงห้าวินะครับ แล้วก็มีอันนึงคือนับลูกเบสบอลนะครับ ซึ่งมีแค่สองมินิ แต่ว่า มันจะต้องมีคนเล่นทั้งหมดสามคน อันนี้ผมไม่เข้าใจระบบมันว่าจะให้เพื่อนเล่นหรือเราเล่นหรือยังไงนะครับ อันนี้ไม่เข้าใจจริงๆ มินิเกมมันดียังไง ถ้ามันสำเร็จ มันจะเพิ่ม เอ่อ เขาเรียกว่ามันจะเพิ่มไอ้เจ้าตัว การันตีระดับของเราเพิ่มขึ้นให้ในตัวละคร อ่า ในนักกีฬาที่เราเอามาลงนะครับ แต่ว่าความสำเร็จของมันมันต้องมีเพิ่มมาอีกสองคนหรือไงเนี่ยผมไม่เข้าใจนะตรงนี้ นะครับ แต่ว่าต้องเป็นตำแหน่งของผู้เล่นอื่นนะครับ ผมเคยเจอคนหนึ่งเขาเข้ามาแล้วผมก็เข้าไปด้วยนะครับ เคยเจอครั้งเดียวจริงๆ อาจจะเป็นเพราะผมมีเพื่อนน้อยนะ มีเพื่อนประมาณห้าคน มันเกี่ยวหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยนะ แต่ว่าในเกมเนี่ยมันต้องมีนะครับ ต้องมี ถ้าไม่มีเพื่อนเข้ามาเลยเนี่ยมันพอมันสำเร็จแล้วเหมือนกับว่ามันจะไม่เพิ่มขึ้นให้นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน นะครับ อันนี้ผมเน้นเรื่องแกรนนะครับ เดี๋ยวจะหาต่อจนจบนะครับ เหลืออยู่สามสิบแต้ม เจ็ดห้าสามห้าก็ได้ประมาณเหลืออีกสี่รอบ เจ็ดสี่ยี่แปด สี่รอบ แล้วก็ปล่อยมันฟื้นฟูนะครับ เพราะว่ามันก็ฟื้นฟูไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วเกินไป วันหนึ่งก็ได้สักสองรอบนะครับ แล้วก็มันจะมีช่วงเย็นเขาจะแจกด้วยนะ แจก แจกแต้มในการลงนะ พลังงานในการลงนะครับ อีกประมาณร้อยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าช่วงเย็นหรือช่วงหัวค่ำนะ มันจะมีแจกด้วย หรือว่าเป็นช่วงโบนัส อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน หรือเพื่อกิจกรรมนะ ปกติมีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านี่คือตำแหน่งที่เอาไว้หาแกรนนะครับ ที่สายฟรีควรจะมาหามาล่าไว้ เพราะมีเพื่อนเขาถามไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง เพราะว่าผมก็ยังไม่เข้าใจเรื่องแกรนสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าผมรู้เนี่ย ก็คือตำแหน่งเนี้ยนะครับ หาแกรนได้ดีที่สุดละ ส่วนร้านค้าไม่ค่อยมีนะ เขาบอกว่าวันหนึ่ง quest หนึ่งหาได้สองสามชิ้น เนี่ยเอามาลงเนี่ย แต่ว่าต้องสะสมแต้มเยอะๆ ถ้าสะสมแต้มเยอะๆเนี่ยมันก็จะเห็นผลเยอะนะครับ แต้มในการลงนะครับ สมมติว่าในลงเนี่ยมันลงตอนนี้นะ มันใช้ประมาณเจ็ดนะครับ แต่ว่าเมื่อมันหมดอีเวนต์แล้วมันก็ไม่ไม่รู้นะ หมดอีเวนต์แล้วใช้สิบห้านะครับ อันนี้ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงอีเวนต์มันใช้แค่เจ็ด คราวนี้แกนนะครับอย่างที่รวมนะครับ ถ้าเราต้องการรวมแกนมาอันนี้นะครับนะครับ กดตัวนี้ได้ <coughs> กดรวมตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะรวมแกนให้นะครับ ก็ได้ครับมี นะครับ อ่ามันจะรวมแกนให้ถึงขั้นสีเขียวที่เหลือเราต้องไปรวมเองนะครับ เราจะรวมเองก็ได้นะครับ ก็คือเลือกแล้วกดนะครับ แกนอย่างที่บอกนะครับ มันต้องเป็นแกน สมมติว่าเราต้องการรวมแกนสีฟ้านะครับ สมมตินะครับ ก็กดมา use นะครับ ก็คือมีแกนตั้งหนึ่งแกนแล้วก็แกนที่เหลือเนี่ยนะครับ ที่ยังไม่ได้ใส่ไว้ในตัวละครนะครับ จะเป็นแกนประเภทใดก็ได้ขอให้เป็นเหลี่ยมเดียวกันก็คือสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ อีกสี่ชิ้นนะครับ รวมคือห้าชิ้นมันจะกลายเป็นสีม่วงเห็นไหมครับ แล้วถ้าเอาสีม่วงห้าชิ้นมันก็จะกลายเป็นสีแดง สีแดงห้าชิ้นก็จะกลายเป็นสีทองนะครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ประมาณนี้ ร้านค้ามีแกนไหมสายฟรี ร้านค้านี่ที่ใช้ทองซื้อเนี่ย ถ้าเพื่อนมีตังควรซื้อเอาไว้นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าของไอเทมพวกนี้แม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้แต่ใน quest หนึ่งมันมันจะเรียกร้องที่จะเอาเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ เรียกร้องเป็นร้อยชิ้นเลยนะ ถ้ามันไม่แพงก็ซื้อไว้นะ quest นี้นะครับ quest ที่ด้านขวานะ quest นี้ ถ้าเราทำ quest นี้นะครับ quest นี้มันจะเลือกได้ว่าเราจะทำไม่ทำนะครับ สมมติว่าเราทำเนี่ย อย่างเงี้ย มันต้องการสองร้อยชิ้นอะนะครับ ซื้อให้แต้มพลังงานมาไม่เอา ส่วนการซื้อตรงๆ ถ้าต้องการซื้อแกนแบบเติมตังก็ที่นี่นะครับ <coughs> เขามีมีแกนขายนะครับแล้วสูงสุดก็จะเป็นแกน ยู เอส ก็แกนสีทอง ที่ได้จบอีเวนต์มาใช่ไหม มีกล่องแกนสีม่วงมาห้ากล่องนะครับ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ อย่าลืมนะครับ มาที่อันนี้นะครับ มาที่อันนี้นะสีม่วงนะครับคำสั่งที่สองนะครับ นะครับคำสั่งที่สองนะครับ แล้วก็รอให้แต้มมันเยอะๆนะครับสักร้อยหรือสองร้อยหรือรอ max เลยก็ได้แล้วค่อยกด auto ไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะไปตีเองเนี่ย <laughs> ผมคิดว่ามันเสียเวลามากๆนะครับ มันอาจจะชนะอาจจะได้รางวัลดีในตอนท้าย แต่ว่าในระหว่างใช้เวลาเนี่ยมันใช้เวลาเยอะมาก แล้วเราก็ไม่ได้ว่าจะตีดีกว่าคอมนะ ไม่ใช่ว่าเรามีตัวแล้วเราจะตีดีกว่าคอมนะบางทีเราอาจจะตีแย่กว่าคอมด้วยนะครับ โอเคครับ โดยประมาณนะครับสำหรับคลิปอื่นๆที่มีเสียงไอเยอะๆต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไม่หายคันคอจริงปกติก็ไออยู่แล้วนะ แต่ว่าเมื่อหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยช่วงนี้คันคอมาก เหมือนกับว่าคอจะมีปัญหา เวลาใช้เสียงแล้วมันจะไอมาก อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่ว่าคงจะไม่หายหรือยังไงก็แล้วแต่ไม่แน่ใจนะครับ ต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปโดยรวมนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าใครที่ยังไม่รู้ไม่เคยเจอ ก็ลองดูคลิปของผมก็ได้นะครับ แม้ว่ามันจะไม่ค่อยได้คุณภาพ แต่ว่ามันก็จะพอให้เพื่อนพอจะเล่นได้ ถ้าเพื่อนอ่านไม่ออกนะ ถ้าอ่านออกไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่าเกมมันไม่ยากจนเกินไป ถ้าอ่านออกเนี่ยไม่ต้องดู แต่ถ้าอ่านไม่ออกเนี่ยแล้วยังงงๆอยู่ก็ลองดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้ติดตาม ผมแค่บอกว่าเป็นแนวทางได้นะครับ โอเคครับสำหรับการหาแกรนก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ